โอ้ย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 
บ้านของเรามีอะไรมากกว่าที่คุณรู้
ชอบเที่ยวเมืองไทย นั่งรถเดินเท้าไปได้ทุกที่
งั้นฉันจะชวนเธอมาลองไปเที่ยวกัน จะบอกว่ามันคงเพลิดเพลินเอาไหมไปเที่ยวด้วยกัน
พวกเขาศึกษาพัฒนาและผลิตสินค้าชุมชน เพื่ออยากให้คุณได้ของฝากที่ดีที่สุดที่ถูกใจ และคิดถึงเขาทุกครั้งที่คุณสัมผัส
ไปเที่ยวกันให้ทั่วไทย เที่ยวไทยมีเฮ ก็อยากให้ลองมาเที่ยวกัน เที่ยว
ในทุกความทรงจำจากการเที่ยว บ้านที่ทุกคนออกมาช่วยกันเที่ยว ทุกคนที่ได้เจอ รสชาติอาหาร กลิ่น ความทรงจำของที่เที่ยว สนับสนุนซื้อสินค้า แต่สิ่งที่เหนือสิ่งอื่นใด เราได้ส่งเสริมให้ชุมชนได้ไปต่อ พวกเขารอคุณอยู่ และนี่คือบ้านของเรา เที่ยวชุมชนท่องเที่ยว ไปได้ทุกที่ทุกเวลา
เที่ยวไทยมีเฮ ก็อยากให้ลองมาเที่ยวกัน เที่ยวไทยมีเฮ เราเป็นคนไทยเราก็ต้องเที่ยวไทย โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้ โอ้